สวัสดีค่ะ กันทิมาชลายนเดชะ ผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นกรรมการสภาสถาปนิกสายวิชาชีพ ดิฉันจบจากคณะสถาปัตยกรรม สาขาสถาปัตยกรรมภายใน สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ปัจจุบันถือใบประกอบวิชาชีพ วุฒิสถาปนิกค่ะ ดิฉันเริ่มทำงานเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ โดยเริ่มทำงานที่บริษัทไดเฟนเบิร์กและเลิกลิฟบริษัทดีไซน์ดีเวล็อป เดอะมอลล์กรุ๊ป บริษัท ไอ เอ สี่สิบเก้า และบริษัท เอ เซเว่น ค่ะ ผลงานทางวิชาชีพมีหลากหลายประเภท ทั้งงานเอกชนและงานราชการ ทำให้ดิฉันรู้รู้ถึงปัญหาในการทำงานเป็นอย่างดี ส่วนกิจกรรมทางสังคม ดิฉันได้รับเชิญเป็นอาจารย์พิเศษ และเป็นกรรมการตรวจวิทยานิพนธ์หลายสถาบันเป็นเวลาถึง ยี่สิบ ปี และดิฉันยังรับเชิญเป็นกรรมการตัดสินประกวดงานออกแบบของหลายองค์กรด้วยค่ะ เคยเป็นกรรมการสมาคมมัณฑนากรแห่งประเทศไทย สาม สมัย และได้ร่วมจัดทำข้อบังคับมาตรฐานการประกอบวิชาชีพ สถาปัตยกรรมภายในและมัณฑนศิลป์ ดิฉันเคยได้รับเลือกตั้งเป็นกรรมการสภาสถาปนิก และได้เป็นประธานอนุกรรมการพัฒนาวิชาชีพ และเป็นกรรมการสอบเลื่อนระดับ ดิฉันได้ผลักดันให้ใช้คะแนนพวตหรือคะแนนพัฒนาวิชาชีพต่อเนื่อง มาเป็นคะแนนเสริมของการสอบเลื่อนระดับ เพื่อเพิ่มโอกาสให้การเลื่อนระดับได้ง่ายขึ้นค่ะ ทั้งนี้คือต้องการให้มีการใช้การพัฒนาวิชาชีพต่อเนื่อง เพื่อส่งเสริมในทางบวก ไม่ใช่เป็นการบังคับใช้ สนับสนุนการเพิ่มสาขาควบคุมงานก่อสร้าง เพื่อเพิ่มโอกาสให้แก่ผู้ที่ไม่มีผลงานทางด้านการออกแบบ สามารถสอบเลื่อนระดับเป็นสามัญสถาปนิกได้ ผลักดันค่าแบบของทางราชการให้มีความเหมาะสม ซึ่งการเพิ่มค่าแบบของทางราชการนี้ได้มีความสำเร็จไประดับหนึ่งแล้ว ในสมัยที่ดิฉันเป็นกรรมการสภาครั้งที่แล้ว ดิฉันต้องการที่จะจัดอบรมเพิ่มพูนความรู้ทางด้านเทคนิคใหม่ๆ โดยมีค่าใช้จ่ายน้อยที่สุด ซึ่งเมื่อครั้งที่เป็นประธานอนุกรรมการอยู่นั้น ได้เคยจัดอบรมบิม โดยมีผู้สมัครเข้ารับการอบรมเต็มภายในไม่ถึงหนึ่งวัน ทั้งนี้แสดงให้เห็นว่าสมาชิกมีความสนใจที่จะพัฒนาตนเองอยู่แล้ว สภาจึงควรส่งเสริมในเรื่องนี้ให้ดียิ่งขึ้น หลักๆของการที่ต้องการเข้ามาเป็นกรรมการสภา เพราะได้รับฟังปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น จึงต้องการที่จะเข้ามาแก้ปัญหาเหล่านี้อย่างสร้างสรรค์ หลักการของดิฉันคือเปิดกว้าง รับฟังทุกปัญหา ส่งเสริมการพัฒนาวิชาชีพ และรับผิดชอบต่อสังคม เลือกกันทิมาชลายนเดชะ สายวิชาชีพ หมายเลขสองนะคะ ขอบคุณค่ะ